สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ <coughs> อันดับแรกก็ต้อง ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ต้อมแสนชื่นใจ เฮ้ยอย่าเพิ่งเห่าดิอ้วนนะโหอย่าเพิ่งเห่าดิ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ <laughs> ว่าถูกใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี ลังไหล ต้อมขอ ฝากน้ำชดาพรเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจให้ ฉันดังมา จบพอแล้วเลิก นะหมาเห่าเมื่อกี้ ขอบคุณน้องจ๋าย่าจ๋าพาปลูกมากมาก อันนี้พี่คาดว่าน่าจะเป็น ยาสระผม มันคงไม่ใช่ของกินหรอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิปของย่าจ๋าพาปลูก นี่เป็นอะไรที่พี่ถูกใจมากนะ นี่อันนี้คือหอมแบ่งนะ ซึ่งน้องจ๋าอาจจะ ดูคลิปพี่มา นานพอสมควร อาจจะคือน่าจะเห็นอยู่แล้วว่าในสวนพี่ปลูกไม่เคยสำเร็จนะ ฮะเป็นคนที่ปลูกหอมแบ่งไม่เคยสำเร็จสักที <laughs> แล้วนี่เป็นอะไรที่แบบถูกใจมากมาก เดี๋ยวกันนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่สุดใครสนใจ ติดต่อ ซื้อขาย พวกผักสลัดไปที่ย่าจ๋าพาปลูกนะจ๊ะ น้องจ๋าเป็นคนที่ ทำช่อง YouTube ได้ดีมากๆเพราะขยันลงคลิป มีหลายช่องที่ขยันลงคลิปอย่างคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมก็เช่นกันนะคุณหน่อยนะ หลายๆคนนะขยันลงคลิปอ่ะนั่นเป็นสิ่งที่ดีของพวกเรากลุ่มปลูกผักนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องไป เสียเงินโปรโมทช่องเราอ่ะอาศัยลงคลิปบ่อยๆอย่างเงี้ยดี รอแพลบ มา ตั้งกล้อง นี่ จดที่อยู่น้องจ๋าเวลาอยากได้อะไรบอกพี่นะ หลายๆคนน่ะถ้าอยากได้อะไร แต่ถ้าอะไรที่มันยังไม่งอกไม่เงือก ก็รอไปก่อนนะ นี่ เป็นอะไรที่แบบ ถูกใจมากเลย คือคนรักการปลูกเนี่ยเวลาใครส่งอะไรมาให้อะถ้าเกี่ยวกับพวกเมล็ดพันธุ์พวกพืชผักเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มีความสุขจริงๆ แต่ฟังดีๆแต่ต้องส่งอะไรที่ในสวนเราไม่มี <laughs> คือต้องส่งอะไรที่เราไม่มีในสวนนะจ๊ะ อะไรที่เรามีแล้วอะถ้าติดตามเราจริงๆก็จะเห็นอยู่ว่า อันนู้นไอ้นี่เรามีเยอะแยะแล้วอะไรไม่ต้องส่งมาอะไรเงี้ยส่งในเฉพาะที่ไม่มีในสวนอะไรเงี้ย เนี่ยตัด แล้วก็จิ้ม ง่ายๆเลยเนี่ย หอมแบ่งนะหอมแบ่งเขาจะเวลาหอมแบ่งเนี่ยเขาจะแบบเวลาเขาแตกกอออกมาเราสามารถขยายได้ไม่รู้จบนะหอมแบ่งเนี่ย สุดยอด ขอบคุณมากๆขอบคุณมากที่สุด ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ย่าจ๋าพาปลูกนี่เป็นคนที่ปลูกผักสลัดได้งามมากของเรานี่ผักสลัดไม่ค่อยได้ปลูกสังเกตไหมในสวนเราไม่ค่อยมีผักสลัด เพราะเราปลูกทีไรก็ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ แต่ถามว่าสลัดเรามีไหมสลัดเรามีจ้ะ สลัดเราก็มีแต่เราไม่ค่อยได้เพาะไม่ค่อยได้ปลูกไง นี่ตัดแล้วก็ ทิ่มๆเข้าไปเลย ปลูกเลย ตรงไหนโผล่ก็ดะโผล่ก็โผล่ไม่โผล่ก็ไม่เป็นไร อันไหนที่มันงอกก็งอกอันไหนไม่งอกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้างอกแล้วนะ เราขยายได้ไม่รู้จบนะ ดินก็เป็นดินของเราที่เราหมักๆไว้ เราบอกไม่ได้หรอกว่าจะทำตามเราแล้วมันจะงงจะงามเนี่ยเผลอๆเราปลูกไปนะไม่งามเท่าของ น้องจ๋า ก็เป็นได้ใช่ป่ะ เพราะดินเนี่ย มันไม่เหมือนกันไง เราก็ยังไม่รู้ว่าดินเราจะเป็นกรดเป็นด่าง เราชิมไม่กล้าชิม เค็มไปเปรี้ยวไปบอกยังไม่รู้เนี่ย ใช่ไหมมันต้องมีเครื่องมือวัดน่ะ แน่เดี๋ยวหั่นก่อนนะ คุยไปคุยไปทำช่องเป็นพวกเราทำช่องกันไว้ ลงคลิปไปเร็วๆไม่ต้องสนใจยอดวิวว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยๆไปหาเพื่อน ถ้าขยันทำก็แป๊บเดียวช่องโต นะ คือขยันทำเถอะเชื่อเราพวกช่องเจาะกลุ่มปลูกผักเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี คนรักการปลูก มาเจอ เอ๊ะ อย่างเงี้ยวางได้แล้วนี่ นะ วางได้แล้ว ถูกใจมากเลยอ่ะได้มาเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยน้องจ๋า มีหลายคนนะที่แบบขยันลงคลิปอ่ะ คือเราจะย้ำเสมอไม่ต้องสนใจยอดวิว ไม่ต้องไปสนใจยอดวิวเลยไม่ต้องแบบโอ๊ยของเราเห็นไหมบางที คือบางทีวิวมันตามมาที่หลังเนี่ยช่องปลูกผักเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจโอ๊ยวิวน้อยวิวอะไรไม่ต้องไปสนเลย ทำช่องเจาะกลุ่มปลูกผักเนี่ยเดี๋ยววิวมันตามมาเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ทำช่องเจาะกลุ่ม อนาคตน่ะทำไปเถอะเดี๋ยวอีก10 ปีข้างหน้าเรามีเงินใช้แน่นอนน่ะ ยิ่งถ้าเศรษฐกิจดีๆนะ รับรองได้พวกเราอะ ยังไงก็ได้มากกว่ารัฐบาลให้ในวัยชราเข้าใจใช่ไหมจ๊ะทุกๆคน ยังไงพวกเราก็ต้องแก่เฒ่าชราไป ชีวิตมันไม่พ้นหรอก มันแก่ทุกคน นี่ ดูป่ะ ทำไปนะ ทำไปพวกเราเนี่ยทำช่องเองถ่ายทำเองกับมือเนี่ยดีที่สุด เอาจิ้มเข้าไป หอมพวกนี้เขาจะไม่ชอบอะไรที่มันแฉะแฉะเฉยแฉะแฉะ จิ้มเข้าไปแบบเนี้ย ง่ายด้วย เดี๋ยวคอยดู แป๊บเดียวเดี๋ยวก็งอกแล้ว นี่ ถูกใจ โดนใจพี่มากเลย ฮะย่าจ๋าพาปลูก มาให้หัวหอมหัวเหม่งทีเด้ <laughs> มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บหัวเหม่งหน่อยดิ เซอร์ไพรส์จริงๆไม่เซอร์ไพรส์หรอกน้องบีเขาบอกแล้ว <laughs> น้องบีแอบมาบอกแล้ว เพราะน้องจ๋าไปขออะไรขอที่อยู่ฮะ ไปขอที่อยู่จากน้องบีอ่ะช่องแม่บีปลูกผัก ใครสนใจกระท่อมต้องไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน นี่จิ้มไปไอ้ที่เหลือนะนี่ยังเหลือเยอะนะเดี๋ยวไปจิ้มจิ้มไว้ หาที่จิ้ม มีหม่องลง อันนี้เดี๋ยวน้องจ๋าต้องมาบอกว่า คือน้องจ๋าเขาลงคลิปไปนะแต่ไม่ทันได้ดูจำได้ว่าน่าจะเป็นยาสระผม เดี๋ยวกัน เดี๋ยวพี่จะสระเลยนะ ผมจะดกดำเงางาม <laughs> ไม่ใช่ว่าตกลงใช่อ่ะใช่เด็ ก็ต้องใช้ยาสระผม นี่ กดลงไป ชุบชุบ สวยงาม เดี๋ยวเราก็จะเห็นการงอกของเขามา เวลางอกเขาก็จะนี่เลย เขาก็จะแตกกอ แตกหัวออกไปแล้วก็จะจับแล้วก็ขยายขยายไม่รู้จบนะ อันนี้ต้องให้มันอยู่ในแดดรำไรหน่อย เพราะว่า เขาไม่ชอบแฉะๆ เนี่ย พรุ่งนี้เช้าก็ไม่ต้องรดแล้ว เดี๋ยวเขางอก นี่ เรียบร้อย นะ อันนี้พวกเรา อย่าลืมนะ คนที่ยังไม่ได้ทำช่องตอนนี้นะ ทำช่องสัก ตั้งแต่เริ่มแต่ตอนนี้แหละ หลายๆคนนะ ถ้าได้ปลูกผักแล้ว จะรู้สึกมีความสุข นี่คือเรื่องจริง พอเห็นอะไรที่มันแบบว่าเขียวๆแบบเนี้ยฮะ เขียวๆแบบนี้เห็นป่ะ มันจะมีความสุขนะ เวลาปลูกอะไรแล้วมันงอก มันออกมาแค่แบบว่าโตมาหน่อยติดดอกออกผลหน่อยก็มีความสุขแล้ว มันจะทำให้พวกเราแบบคลายเครียด หลายๆอย่าง ชีวิตมีความสุข ถ้าอยู่กับพวกอะไรที่มันเขียวๆอ่ะ อันนี้พูดถึงสำหรับกลุ่มปลูกผักนะจ๊ะ ใครที่ไม่ชอบปลูก ลองปลูกดูนะ ลองดูนะ ปลูกอะไรก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกอยากจะปลูก ชอบอ่ะ จะเป็นแบบพืชมงคลไม้ประดับ ไม้ป่า สมุนไพร ดอกไม้ แคคตัส ตะบองเพชร อะไรก็แล้วแต่ที่ชอบ รู้สึกว่าตัวเองอยากปลูกอยาก ชอบแบบเนี้ย ก็ลองหามาปลูก มันคลายเครียดได้นะ อย่างเนี้ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เหมาะมากนะที่จะแบบ ให้เขามาปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกอะไรก็ได้ มันทำให้ อาการซึมเศร้าเนี่ยมันบรรเทาลงได้นะ โรคซึมเศร้าอ่ะ นะ ใครที่อยากเปิดสร้างรายได้ รีบลง คือปลูกอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้ปลูกอยู่แล้วอ่ะ แต่ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ปลูกมานานแล้ว เราจะยุยงตะแคงรั่วแบบนี้ทุกคลิปนะ เพราะว่าการทำช่อง YouTube เนี่ย มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเรา จะดีไม่ดีก็คืออยู่ที่ความขยัน รายได้ดีไม่ดีอยู่ที่เราจะโปรโมทช่อง ยังไง จะอัดเงินโฆษณาหรือจะ คือขยันมากๆขยัน สมมุติเราแบบขยันมากๆลงคลิปไปทักทายเพื่อน อะไรเงี้ยไปโปรโมตตัวเอง มันก็ได้ เราก็จะได้พวกซับคุณภาพมาก่อน แต่ถ้าเราอัดเงินโฆษณาไป เราจะได้ซับผีวิวปั่นคอมเมนต์หน้าม้า เข้าใจใช่ไหม เราต้องพูดให้ทุกคนเข้าใจเรื่องมายาโซเชียล มันจะทำให้ คือบางทีเราเห็นนู่นนี่นี่นั่นของเขานู่นนี่โอ้ยทำไมทำเหมือนเขาเป๊ะเลยทำไมเขาถึงแบบว่ายอดวิวพุ่งยอดซับพุ่งอะไรเงี้ย อย่าเขาอย่าไปดูตรงนั้น คือเขาจะมีวิธีอย่างพวกเราเนี่ยเราทำช่องอยู่ตอนเนี้ยแล้วเราก็ช่วยกันอยู่ตอนนี้เราช่วยกันอยู่ นะ ตอนเนี้ยวิวมันก็จะดูสูงใช่ป่ะถ้าเราช่วยกันวิ่งอ่ะทำช่อง เนี่ยเราช่วยกันวิ่งอยู่ตอนนี้ เราวิ่งช่องนู้นเราวิ่งช่องนี้เราวิ่งช่องนั้นช่องนั้นวิ่งให้เพื่อนๆอยู่ เราก็จะเห็นยอดวิวมันสูงอยู่ พอวันใดวันหนึ่งผ่านกฎเรียบร้อยแล้ว ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วทุกคนจะหยุดวิ่งใช่ไหมหยุดวิ่งให้ แล้ว วิว จากที่วิวสูงๆ ฟังดีๆนะฟังดีๆนะจากที่ยอดวิวสูงๆเพราะเราวิ่ง playlist กันเนี่ย ถ้าเราหยุดวิ่งปุ๊บ วิวมันจะน้อย น้อยลงทันทีให้เห็นทันตาแต่ฟังดีๆให้ฟังดีๆ แต่อย่าไปซีเรียส เพราะว่าช่อง ปลูกผักเป็นช่องเจาะกลุ่มที่ยอดวิวมันจะตามมาเอง จากคนที่รักการปลูกหัวใจดวงเดียวมันทำไงวะโอ้แบบนี้ไง <laughs> แบบนี้หัวใจดวงเดียวเฮ้ยมันทำไงวะ <laughs> เอานิ้วทำไงวะหัวใจดวงเดียวกัน <laughs> เงี้ย เอายังไงอ๋ออย่างงี้ หัวใจดวงเดียวกัน นะเข้าใจใช่ป่ะ ไม่ต้องซีเรียส ใครจะว่าไงก็ช่างอันนี้เราพูดถึงกลุ่มของพวกเรา กลุ่มอื่นก็ต้องขยันหน่อย ใครที่ตัดต่อคลิปเก่งทำเก่งอะไรเงี้ยทำไปเลย ของเรานี่สังเกตได้ว่าช่องเราเนี่ยจะเป็นแบบช่องที่แบบไม่มีตัวหนังสืออะไรใดๆมาวางที่หน้าคลิป เพราะฉะนั้นคนที่รักการปลูกพอเห็นปุ๊บมันจะเห็นแบบเขียวๆที่ช่องเราทันทีเลยนะ เราเคยเห็นหลายๆช่องที่เขาเคยแบบว่าตัดต่อคลิปแล้วก็มีตัวหนังสือ เห็นเด่นชัดเลยว่าวิธีทำนู่นวิธีทำนี่เต็มหน้าเลยแต่หลังๆมาเขาไม่ทำ <laughs> เขาไม่ค่อยทำนะ เขาไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะเขาก็อัดคลิปแล้วก็ลงเลย ซึ่งสำหรับเรามันสำหรับคนที่ชอบใช่ไหมมันจะมีข้อดีข้อเสียก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเห็นคลิปใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีตัวหนังสือแต่เห็นอะไรที่มันเขียวๆเนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ย ไม่มีตัวหนังสืออะไรมาบังเลยเห็นแต่หัวข้อด้านข้างแค่นั้นเองเราก็จะชอบกดเข้ามาดูไง ส่วนวิธีทำต่างๆเวลาพวกเราอยากจะเรียนรู้นู่นนี่นี่นั่นวิธีทำน้ำหมักวิธีรักษาเพลี้ยวิธีกำจัด มดแมลงวิธีอะไรต่างๆก็ไปค้นหาข้อมูลได้ แล้วก็ลองทำดู ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็แล้วแต่ ส่วนวิธีการจะทำให้ตัวนู้นตัวนี้ทำแบบนี้แล้วมันจะเห็นผลติด 100% ติดผล 100% เห็นผล 100% อะไรเงี้ย เราสังเกตไหมเราจะไม่พูดอ่ะเพราะว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เราจะพูดย้ำเสมอว่า วัสดุปลูก สภาพแวดล้อม มันไม่เหมือนกัน การใช้น้ำไม่เหมือนกัน การใช้ปุ๋ย ก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกว่าทำตามเราแล้วมันจะได้เห็นผล 100% ไม่ได้และคนที่เข้ามาด่าเราบอกทำแล้วไม่เห็นมันจะได้ผลเลยเราไม่เคยพูดเลยนะว่าทำตามเราแล้วจะเห็นผล 100% เราไม่เคยพูดนะ คนที่เข้ามาด่าอะไรเงี้ย เราไม่มีเลยนะ หัวข้อก็ไม่เคยที่ขึ้นว่าวิธีทำแบบนี้แล้วจะเห็นผล 100% แล้วเข้ามาด่าแบบโอ้โหแบบ ด่า มึงขี้โม้มึงทำอะไรของมึงเนี่ยทำตามแล้วไม่เห็นมันจะได้เลย เฮ้ย ทำไมไม่ฟังให้จบอ่ะ ไม่เคยพูดสักหน่อยหนึ่งว่าทำตามเราแล้วมันจะเนี่ยเห็นผล 100% แบบว่าตัดแต่งกิ่ง อะไรนะมะเขือเปราะ แบบนี้แล้วจะติดลูก 100% ไม่เคยพูดเฮ้ย เราจบ marketing มานะเพราะฉะนั้นเราจะระมัดระวังคำพูดเราพวกนี้เนี่ย เราเรียนจบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะเราจะไม่มีคำพูดใดๆที่จะหลุดออกมาจากปากเราว่า 100% นะ อันนี้อาจารย์สอนมาดี เรามีอาจารย์ การตลาดที่ดีอาจารย์ตุ๊ เชื่อป่ะสนิท เดี๋ยวกันหลายๆคนแบบเวลาสนิทกับอาจารย์น่ะจะเรียกชื่อเล่นอาจารย์จนกระทั่งตอนนี้จำชื่อจริงอาจารย์ไม่ได้ <laughs> อาจารย์ตุ๊ได้ยินไหมคะอาจารย์ตุ๊ อาจารย์ตุ๊เป็นอาจารย์ที่สอนการตลาดได้เป็นครูจริงๆ ครูจริงๆหมายความว่าไงอาจารย์เขาไม่ได้แบบว่าเปิดหนังสืออ่านนะเว้ยไม่ได้แบบเปิดหนังสืออ้าวเปิดหนังสือหน้านี้แล้วให้อ่านตามมันจะให้อ่านตามทำไม อ่านออก อาจารย์จะไปยกตัวอย่างข้างนอกมา แล้วก็จะหาชาร์ตเชิร์ตอะไรมาให้พวกเราได้เรียนเพราะฉะนั้นเป็นครูที่เป็นครูจริงๆนะอาจารย์ตุ๊ เป็นอาจารย์ที่สอนการตลาดได้ดีที่สุด ที่เคยเจอมา เอางี้ นี่แหละนั่นคืออาจารย์ที่เป็นอาจารย์จริงๆและเป็นอาจารย์ที่แบบหวังดีกับลูกศิษย์ทุกคน ตอนนี้คืออาจารย์ไม่ต้องทำอะไรละอาจารย์ก็แบบมี passive income <laughs> มีเงินเข้าเงินเอาเงินเข้ามาในบัญชีเพราะคนที่เรียนการตลาดก็จะรู้วิธีหาเงินนะ ตอนนี้อาจารย์น่ะ รับเงินเดือนจากหุ้นกู้แล้วมั้ง คิดถึงนะอาจารย์นะถ้าอาจารย์ได้ยินชฎาพรพูดถึงเนี่ยคิดถึงอาจารย์นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การถ่ายคลิป ตอนนี้มีหลายคนที่เปิดช่องมาใหม่ๆนะเราเห็นอยู่นะแต่เปิดช่องมาใหม่ๆ แล้วใส่ดนตรีประกอบคลิปดังเกิน เวลาพูดอะไรมาก็ไม่ได้ยินเลย แต่คือตัดต่อดีอ่ะไม่เป็นไรแต่เวลาพูดหรืออธิบายอะไรก็แล้วแต่พยายามอย่าให้ดนตรีมัน เสียงดนตรีประกอบคลิปมันดังเกิน ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องใส่ดนตรีเลย แต่ถ้าคลิปไหนที่อยากจะแบบพาชมสวนพาชมสวน พาชมสวนอย่างเดียวพาทัวร์ชมสวนให้ใส่ดนตรี ประกอบคลิปได้จะดังแบบเป็น 100% ก็ไม่มีใครว่าเพราะไม่ได้พูดอะไรใดๆทั้งสิ้นพาทัวร์ชมสวนไปเรื่อยแล้วก็ใส่ดนตรีเงี้ยโอเคมันไม่เป็นไร ยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิธีทำ <laughs> เรื่องวิธีทำน้ำหมัก อันนี้อะไรนะฮอร์โมนสด อ้วนอย่าเพิ่งเห่า พวกเนี้ย พวกวิธีทำต่างๆอย่าใส่ดนตรีประกอบคลิปยิ่งดีเลยเข้าใจใช่ไหมพวกเรา เข้าใจใช่ไหมพวกเราเด็กนักเรียนเด็กนักเรียน <laughs> หลายๆคนนะแบบพัฒนาช่องตัวเองได้ดีขึ้นมาก รู้ป่ะเห็นแล้วน้องๆเราพัฒนาช่องถือว่าโอเค เพราะเราอีกหน่อยเราก็ไม่ทำช่องแล้ว เราจะนอนดูน้องๆเราเนี่ยสักวันหนึ่ง เราก็จะนอนดูน้องๆเราทำ ช่อง เราก็จะมานอนดูไหนมีใครทำนู่นนี่มั่งไหนใครปลูกนู่นปลูกนี่มั่งไหนดูซิเราก็จะมาเลื่อนดูน้องๆเราฮะ ดูน้องๆเราทำนู่นทำนี่อันนี้ใครเนี่ย อ๋อคุณสุ นี่เห็นไหม เห็นป่ะเนี่ยคุณสุปลูกผักพรวนดินเห็นไหม เนี่ย พาชมสวนใส่ดนตรีได้ ใส่ใต้คำอธิบายได้ เห็นไหม แบบนี้ไง แบบนี้ได้ พาชมสวนเข้าใจใช่ไหม อันนี้ใครอันนี้คุณหน่อยบ้านไร่พงพยอม
โอ้
คุณหน่อยบ้านไร่พงพยอม
แพงแต่อย่างเงี้ยต้อง LazMall
เห็นป่ะ
โอ้
อันนี้กี่วิ
ช็อปสินค้าของแท้จากแบรนด์ดังคืนง่ายภายใน
ช่วยดูก่อนแป๊บหนึ่ง
15 วัน ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
บาง อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวก่อนมี วิดีโอกี่เดี๋ยวก่อนนะ
สวัสดีค่ะจากบ้านไร่องพยอมค่ะวันนี้พามาดูบิโกเนียนะคะ
เนี่ยคุณหน่อย บ้านไร่วังพยอม คุณหน่อยเป็นคนที่ทำช่อง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ
ได้ดีมาก คือขยันลงคลิปอ่ะ
นี่ค่ะข้างหลังใบก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ
อยากให้ทุกคนไปกดติดตามเนี่ยพวกช่องที่เขามาที่ช่องเราเนี่ยทุกช่อง
ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นมันๆวาวๆนะคะ
เห็นปะคุณหน่อย จะจวนจะหมื่นแล้วอ่ะจะหมื่นซับแล้วอ่ะเห็นไหม
อันนี้อยู่ในร่มนะคะ ก็
เห็นป่ะ
คุณยายข้างบ้านให้มาตั้งแต่ต้น
ใกล้จะหมื่นซับแล้วนะ
นิดๆเลยนะคะ ตอนนี้เขานี่ค่ะ
ขยันนะคุณหน่อยอ่ะขยัน
พุ่มใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะแต่ยังไม่ออกดอกนะคะ
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องขยัน ถ้าขยันเนี่ยแป๊บเดียวนะมันไม่นานหรอก
เคยเห็นบ้างของคุณยายเขาออกดอกนะคะ
แล้วใครอีกไหนดูซิมีใครอีก
นี่ค่ะ
นี่สาวน้อยนะ สาวน้อยทำสวนร้องเพลงอย่างเพราะ ใครสนใจติดต่อซื้ออ้อยดำ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า
เห็นไหม
จนมาพ่อเจ้าหน้ามน
เห็นป่ะ ร้องเพลงเพราะไหม
เจ้าผู้แดงใจวาย
ไปติดต่อซื้ออ้อยดำจากสาวน้อยทำสวนได้
ดำออสตุรกีนะคะ
เห็นไหม สนใจน้อยทำสวนไปนี่ก็ขยัน
มันเบอรี่ ที่น้อยทำสวนได้ทำการ
ขยันลงคลิป ใครชอบฟังเพลงเพราะๆไปติดต่อได้
เสียบลงไปในนี้ค่ะปักชำนะคะ
ไหนเบิงที่เบิง
ปักชำ
มีของใครอีก
ตัดกิ่งแล้วก็ปักชำลงไปใน
น้อยนี่ขยันลงคลิปนะ
ถุงดำนะจ๊ะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
นี่ช่องใหญ่ๆเขาก็มี ช่องใหญ่ๆนี่ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะทำการ
ช่องใหญ่ๆนี่เขาแบบลอยตัวไปแล้ว
เปลี่ยนลงไปใน
อัดโฆษณาเยอะๆหน่อย
ถุงดำที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ
เนี่ยอยากให้ทุกคนแบบขยันลงคลิปอ่ะ
ที่ได้เตรียมเอาไว้แล้วเนาะ
เข้าใจปะ ขยันลงคลิปทำไปเรื่อยๆทำไปจนกว่าจะหมดแรงอ่ะไม่มีเรี่ยวมีแรงก็โอเคแล้ว เนาะ หมดแรงเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องทำนอนดูน้องๆนุ่งๆฝากเพื่อนดีนะดูโฆษณาให้เราหน่อยรบกวนเวลาเล็กน้อยอย่ากดปล่อยข้ามโฆษณา ร้องบอกเพื่อนไปดีใจเพื่อนตอบมาเธอจ่ายค่าเน็ตเรามาเพราะโฆษณายาวเป็นชั่วโมงเห็นไหมว่าโฆษณาของพวกเราอ่ะเวลามันเข้าแล้วเนี่ย สมมติพวกกลุ่มที่ผ่านกฎแล้วอ่ะมันจะมีโฆษณาที่แบบโอ้โหยาวมากเลย ความยาวของคลิปในวิดีโอนั้น5 นาทีแต่ โฆษณามีความยาว เดี๋ยวก่อน1โฆษณาชิ้นแรก สมมติชิ้นแรกนะ5 นาทีชิ้น2ปาเข้าไป40 นาทียังมีเลย เพราะนั้น ไม่มีใครเขาจะมานั่งดูโฆษณาให้เราหรอกจริงๆนอกจากเราจะเลื่อนแท็บเราจะเล่นในคอมพิวเตอร์แล้วเราจะเลื่อนแท็บแล้วก็ปล่อยไหลเลื่อนแท็บแล้วปล่อยไหลแล้วก็เปิดอีกแท็บใหม่เพื่อที่วางคอมเมนต์ ของเราจะเป็นแบบนี้เราเล่นในโน้ตบุ๊กเราสามารถทำได้ไง เราถึงบอกว่าเรามีคนช่วยดูสำหรับของเราจะมีคนช่วยดูนะ แต่เราก็ไม่อยากให้น้องๆที่แบบบางคนมีมือถือเครื่องเดียวอ่ะจะมาดูโฆษณาให้เราเหรอ ฮะ เขาไม่มีเวลาแล้วบางคนใช้เน็ต แบบ คือมีหลายคนที่เขายัง ไม่ได้ใช้เน็ตรายเดือนบางคนเขายังไม่มีเงิน ใช่ป่ะเขายังเติมเงินอยู่เลยอะไรเงี้ย คนที่ใช้ Wi-Fi อ่ะอย่างคนที่ใช้ Wi-Fi มันจะดี วางเรียงเลย5 เครื่องแล้วเปิดให้ เปิดเครื่องไว้เลยก็ได้ทิ้งไว้เนี่ยวิ่งกัน ทุกวันนี้ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงมากเลยวิ่งสลับกันเนี่ยช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น ช่องน้องๆของเราเราช่วยวิ่งไง ของเราไม่เดือดร้อนเราใช้ Wi-Fi ก่อนนอนเราก็เปิดแล้วเปิดเลยจะช่อง10เป็น10ช่องเลยเปิดทิ้งไว้เลย เราก็จะช่วยกลุ่มของเราแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้น คือกลุ่มใครกลุ่มมันนะก็ช่วยๆกันไปนะแต่เราจะช่วยกลุ่มของน้องๆกลุ่มปลูกผักเนี่ยให้มันก้าวไปด้วยกันให้มันโตไปด้วยกันแบบนี้แหละ คือไม่มีทิ้งกันน่ะ ช่วยไปจนกว่าจะแบบ จนกว่าเราอ่ะจะเลิกทำช่องเนี่ยจนกว่าเราจะหมดแรงเนี่ย แล้วก็เลิกทำช่อง คือทุกคนต้องย่อมมีวันเกษียณเข้าใจใช่ป่ะ ทุกคนย่อมมีวันเกษียณ เราทำเท่าที่แรงเรามี เพราะเรายังต้องใช้จ่ายอยู่มีค่าใช้จ่าย แต่ละเดือนแต่ละเดือน แต่ละวันแต่ละวันเรามีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นมันหยุดหาเงินไม่ได้นะพวกเราอ่ะจะบอกให้ มันมีค่าใช้จ่ายรออยู่นะ อย่างที่บอกอยู่เสมอเราไม่ได้ อยู่ฟรี น้ำไฟเราต้องจ่าย เพราะฉะนั้น ยังต้องดิ้นรนทำมาหากินกันอยู่เลยพวกเราเนี่ย ไปดีกว่า นี่เราอัดตอนเย็น รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ทั้งเธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ แล้วจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง จบไปแล้ว ขยันลงคลิปกันนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ